สำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการเนี่ยนะฮะเมื่อคณะรัฐมนตรีนะครับมีการอนุมัติงบประมาณในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท แล้วมาเปิดไทม์ไลน์และรายละเอียดเงื่อนไขกันด้วยนะครับเรื่องนี้ครับทางนายกแพทองธารชินวัตรครับแถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินช่วยเหลือประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกเจ็ด
ก็คณะรัฐมนตรีอนุมัติตาม กระทรวงการคลังเสนอ
ผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการนะครับ
โครงการ ค่ะจริงๆแล้วอันนี้เนี่ย
เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนเป็นเฟสแรกเริ่มจ่ายยี่สิบห้ากันยายน
จากตัวเลขที่กระทรวงการคลังหามาแล้วนะคะเดี๋ยวให้กระทรวงการคลังเริ่มเนาะแต่นี้ขอทราบ
ส่วนเฟสที่สองกระทรวงการคลังจะเป็นผู้ชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามนะครับ
จากตัวเลขที่ได้หามาเนี่ยกลุ่ม
และทางรองนายกรัฐมนตรี
ในเงิน
ทางคุณพิชัยชุนหวชิระนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง บอกว่าครม.นะครับ ให้ความเห็นชอบ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนครับวงเงิน หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองจุดสี่ ล้านคนแล้วก็ผู้พิการอีก สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คนด้วยกันครับโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนให้กับ ประชาชนที่อยู่ในข่ายอย่างที่แจ้งไปในเคสของคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีสองช่องทางด้วยกันก็คือผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่บุกผูกกับบัตรประชาชนและบัญชีธนาคารตามที่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แจ้งความประสงค์ไว้นะฮะส่วนผู้พิการก็ต้อง โอนผ่านช่องทางที่รับเงินเบี้ยความพิการนั่นแหละหรือก็คือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะย้ำนะ พร้อมเพย์ ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนส่วนบัญชีก็เป็นบัญชีที่ท่านผูกไว้นั่นแหละนะฮะทีนี้คุณผู้ชมคลังจะทยอยจ่ายเงินให้กับประชาชน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนและ สามสิบ กันยายนนี้นะครับที่ต้องแบ่งเป็นช่วงเวลาเพราะว่าเขามีการกำหนดครับว่าในแต่ละวันนั้นจะมีการโอนเงินไปให้กับกลุ่มใดบ้างนะครับ ก็คาดว่าจะกระตุ้น จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และคำถามคือใครจะได้เงินวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยคลังครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลบอกว่าจะโอนเงินให้กับคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผ่านบัตรประชาชนจำนวน สิบสาม หลักด้วยกันนะครับซึ่ง ยี่สิบห้า กันยายนนี่ครับจะเริ่มด้วยเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ครับ ยี่สิบหก กันยายนเลขที่ลงท้ายด้วย หนึ่งถึงสาม ยี่สิบเจ็ด กันยายนเลขบัตรที่ลงท้ายด้วย สี่ถึงเจ็ด และ สามสิบ กันยายนเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วย แปด และ เก้า และเป็นวันสุดท้ายของการโอนเงินเฟสแรกนะครับ คำถามคือ ถ้า ถ้านะ ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนล่ะ ทำยังไง คุณต้องไปผูกนะ
ค่ะ
ต้องไปผูกนะฮะไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาเรื่องนี้ปลัดกระทรวงการคลังบอกแบบนี้ครับขอให้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนต้องรีบดำเนินการก่อน ยี่สิบห้า กันยายนเพื่อรับโอนเงินให้ได้ตามกำหนดนะครับส่วนกลุ่มผู้พิการเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าได้รับเงินสวัสดิการทุกเดือนอยู่แล้วสำหรับช่องทางหลักในการตรวจสอบสิทธิ์และผลการได้รับเงินของโครงการตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไป ที่ต้องย้ำแบบนี้เพราะอะไรเพราะเพราะนะฮะ ถ้ารอบแรก รับเงินไม่ได้ รอจ่ายเงินซ้ำอีกสามครั้งสามครั้งที่ว่าคือมีครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสอง ตุลาคมครั้งที่สอง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนแล้วก็ครั้งที่สาม ยี่สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ถ้าพ้นกำหนดการจ่ายซ้ำสามครั้งแล้วไม่ได้ จะยุติการจ่ายเงินให้นะ เพราะอะไรเพราะถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้นั่นเองอันนี้เป็นเรื่องที่ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังออกมาย้ำเรื่องนี้เท่ากับว่า โอนเงินครั้งแรกไม่สำเร็จจะโอนซ้ำอีกสามครั้งตามหน้าจอ
ค่ะ
ถ้าพ้นกำหนดครั้งที่สามไปเท่ากับว่าคุณไม่ประสงค์รับเงินนะเท่ากับไม่ได้นะ
อืม ก็คือเดือนแรกเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ต้องรอไปเดือนที่สองถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าไม่ได้อีกก็ไปเดือนที่สามแต่ถ้าครั้งที่สามคุณไม่ไม่คือไม่อืออะไรก็คือจบเลยใช่ไหมคุณสุทธิวัฒน์เออ
ใช่นะฮะแต่ถ้าใครที่ถือบัตรสวัสดิการ
ค่ะ
เอ่อขออภัยใครที่ถือบัตรผู้พิการ
ค่ะ
หมดอายุอันนี้ก็ต้องรีบต่อนะรีบต่อภายในสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพื่อได้รับสิทธิ์กับโครงการดังกล่าวนะฮะ